ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เป็นเนื้อนาบุญของโลกทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ก็จะมาดึกสักหน่อยนะก็เกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะถึงไม่กี่นาทีนะแต่ก็นะเพื่อให้เรานะทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้นั้นเนี่ยได้สำเร็จนะก็ไม่ได้เป็นความยากลำบากอะไรนะถ้าเมื่อไหร่ที่ได้มีโอกาสได้ทำจะดึกสักหน่อยหนึ่งก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้ายังมีญาติโยมนะ ยังฟังรายการอยู่ยังติดตามรายการอยู่ท่านยังไม่ได้ นอนหลับพักผ่อนแต่ถ้าท่านนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ขอให้ท่านจงนอนหลับพักผ่อนอย่างมีความสุข นะวันนี้พูดถึงเรื่องของความฝันกันแล้วกัน ความฝันนะพูดถึงเรื่องความฝันนะพูดแค่ความคำว่าความฝัน ความฝันประการที่หนึ่งเรียกว่านะปุพพนิมิต นะซึ่งเป็นความฝันที่มักจะเป็น สิ่งที่บอกหรือจะเป็นเหตุหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่ามักจะบอกไปในทางที่ดีให้แก้ไขนะให้เรารู้ทันหรือรู้เรื่องราวเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะว่าจะมีอะไรอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้นะซึ่งมันก็อาจจะใกล้เคียงกับความจริงกับความฝันที่เกิดขึ้นในฝันขณะนั้นก็เป็นไปได้ประการที่สองจิตอาวรณ์ ประการที่สามเทพสังหรณ์ประการที่สี่ก็คือธาตุกำเริบนะพูดถึงสี่อย่างนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยความฝันถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือการนอนหลับไม่สนิท นะอันนี้ว่ากันย่อๆย่นๆย่อๆสั้นๆก่อนเพื่อให้รู้แต่ถ้าเรานอนแล้วเนี่ย มีคนบอกว่าขอให้จงนอนหลับฝันดีแท้ที่จริงสิ่งที่ดีกว่าฝันดีก็คือนอนหลับแล้วไม่ต้องฝันแต่นอนหลับสนิท หลับแล้วไม่มีความรู้สึกว่าตนเองหลับตื่นตื่น นะไม่มีความกังวลอยู่ในจิตใจนะนอนหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ซึ่งก็สอดคล้องกับคำสอนหลักปฏิบัติในพุทธศาสนาอย่างหนึ่งคือการเจริญเมตตาท่าน เมื่อท่านเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำเสมอๆท่านลองตอบคำถามตัวเองดูจากคำถามที่จะถามในขณะนี้ว่า ระหว่างนอนหลับฝันดีกับนอนหลับสนิทไม่ฝันเลยเนี่ยท่านอยากได้อันไหน แน่นอนคือทุกคนอยากได้นอนหลับสนิทนะไม่ต้องฝันเลย เพื่อตื่นเช้าขึ้นมามีความสดชื่นนะในความคิดใน memory ที่เป็น ถ้าพูดถึงภาวะทางของจิตที่เราเรียกว่าจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกกันนะ เพราะจิตที่อยู่ใต้สำนึกจะได้พักผ่อนอิริยาบถของตนเองได้อย่างอย่าง อย่างเต็มที่นะแล้วก็ จัดระเบียบได้ใหม่นะ ถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ก็ดีระบบ การจัดการข้อมูลก็ดีเขาเรียกว่า refresh ทำ refresh ใหม่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะท่านทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาเป็นเหตุแห่งความสุขในชีวิตของเรา ปุพพนิมิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบท่านควรรู้จัก เพื่ออะไรเพื่อให้ท่านได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ท่านแทบจะไม่ต้องไปกังวลอะไรกับเรื่องของความฝันเลย ฝันนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามนะแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่มากกว่าฝันก็คือการลงมือทำลงมือปฏิบัติถ้าเรารู้ว่าตัวเองจะไปอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยง จากความไม่ปลอดภัยในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง เราก็รู้ด้วยตัวเราเองนะว่าเราควรจะต้องเตรียมความพร้อมอะไร ท่านจะไปแคมปิ้งท่านไม่เอาอุปกรณ์แคมปิ้งไปเนี่ยท่านจะไปอยู่อย่างไรกับสภาพที่ต้องอาศัยเครื่องอาศัยจาก การ อุปกรณ์สำหรับการยังชีพนะจะเดินป่าจะเข้าป่าถ้าท่านไม่มีอุปกรณ์เลยท่านจะอยู่อย่างไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องฝันแต่โฟกัสว่าเราควรจะทำสิ่งที่ควรทำนั้นอย่างถูกต้องอย่างไร เช่นจะเดินทางเนี่ยสมมุติท่านต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่ท่านเตรียมอะไรแล้วหรือยัง ท่านเตรียมความพร้อมอะไรกับชีวิตของท่านหรือยัง รถ ถ้าไปมัวดูว่ารถเนี่ยดีไม่ดีแล้วไปให้ ขออภัยนะ คนทำนายให้ทำนายให้สู้ท่านไปหาช่างที่มีความสามารถในการที่จะซ่อมดูแลตรวจสภาพรถของท่านไม่ดีกว่าหรือนี่ต่างหากคือสิ่งที่เรารู้เราควรจะต้องทำ พอรถมีสมรรถนะที่ดีเนี่ย ไปที่ไหนก็มีความปลอดภัยสูงนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้ยางรถเนี่ยนะ โล้นไม่มีดอกยางเลยนะ เหี้ยนไปหมดและท่านจะเอาดอกยางที่ไหนเกาะถนนท่านต้องไปเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยท่านต้องไปตรวจเช็คสภาพรถของท่านให้เรียบร้อยท่านต้องเตรียมของในการที่จะต้องเดินทางนะในการที่จะต้อง พักค้างแรมวางแผนสำหรับการที่จะต้องใช้สิ่งที่เราควรใช้ตลอดระยะการเดินทาง นั่นต่างหากนะคือสิ่งที่เราต้องทำใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปุพพนิมิตจิตอาวรณ์คือบางทีจิตมันคิดเอาเอง ท่านเคยเป็นไหมที่ท่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเก็บเอาไปฝัน เมื่อเก็บเอาไปฝันเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ไปตุเป็นตะว่ามันเป็นจริงที่จริงไม่ใช่มันเป็นจิตที่ท่านเนี่ย ท่านสะกดจิตตัวท่านเองโดยการที่ มันคิดเรื่องนั้นทำเรื่องนั้นจนกลายเป็นความฝันขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปยึดมาเป็นสาระหรือเป็นสาระว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้แม่นยำไม่แม่นยำนะในความหมายนี้แล้วเนี่ยอยู่ที่เราปฏิบัติ ประการที่สามก็คือเทพอาวรณ์ คิดถึงตรงนั้นตรงนี้หรือเขาอาจจะมาดลใจมานะเข้าฝัน ซึ่งถ้าสมมุติว่ากรณีการสื่อสารทางนี้มีประสิทธิภาพ ควรจะต้องมาสื่อสารบอกในสิ่งที่ตรงไปตรงมาสินะไม่ใช่แค่เพียงมาปรากฏให้เห็นเท่านี้เท่านั้นนะแต่ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะขัดใจคนที่มีศรัทธา <laughs> ความเชื่อ <laughs> ความเชื่อเป็นเรื่องเฉพาะของเขานะก็ไม่ได้แปลกอะไรไม่ผิดนะเพียงแต่ว่าควรจะต้องมาคิดวิเคราะห์ในหลักของพุทธศาสนาให้มากขึ้นเท่านั้นเองให้ลึกซึ้งเข้าไปกว่านั้นว่าทำไมเราต้องเอาเหตุเหล่านี้มาอธิบายกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทำตนเองประพฤติปฏิบัติตัวเองรักษาตนเองรักษาความประพฤติของตนเองอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตเท่านี้ก็สามารถช่วยเรานะให้เรานั้นมีสติในการดำเนินชีวิตได้ไม่ต้องไปเชื่อฝันซะทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการจะบอกว่าไม่เชื่อเลยก็ได้อะนะถ้าในความหมายของอาตมานะแต่ก็อาจจะขัดใจคนบางคนคนกลุ่มบางคนอาจจะไม่ไม่สบายใจกังวลอยู่นะฮะ สมมติว่านะ ความฝันนั้นเป็นเรื่องจริงเป็นบอกเป็นบอกเรื่องราวจริง แล้วมีเทพอาวรณ์เทพสังหรณ์คือเทพในความหมายนี้ก็อาจจะรวมไปถึงบรรพบุรุษที่ท่านจากไปแล้ว แล้วมีท่านบอกว่าท่านอยากได้เพชรสักหลายสิบกะรัต ลูกหลานจะซื้อถวายพระไหม <laughs> ก็คงไม่มีอยากได้ทองเป็นกิโลอยากได้ทองเป็นหลายร้อยบาทเป็นเท่าไหร่ก็ตาม จะทำบุญถวายสิ่งนั้นไหมอาตมาก็คิดว่าคงทำได้ยากถ้าไม่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี รวยล้นฟ้าจริงๆหรือ ไม่ไม่อย่างนั้นก็ต้องเชื่อ จนหมดใจว่าบุญนั้นจะถึงแก่บุคคลที่มาบอกเหตุในฝันนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอย่างนั้นได้ไหมเรารู้และเข้าใจแล้วเนี่ยเรา สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ไหม นะถ้าเราทำอย่างนั้นได้แล้วสำเร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น หมายความว่าจับต้องในสิ่งที่เป็นวัตถุเหล่านั้นได้ไหม ก็ไม่ได้ท่านกลับมาบอกไหมว่าท่านได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วสำเร็จแล้วซึ่งมันก็ไม่เห็นจะเป็นเหตุที่จะต้อง ใส่ใจเรื่องเหล่านั้นจนกระทั่งว่าบางคนเนี่ยโอ้กังวลเครียดถ้าทำไม่ได้ไม่ได้ทำฉันจะต้องไม่มีความสุขแน่ๆ ท่านอาจจะ มา ทำให้เราเนี่ย เป็นเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเราก็ได้ไม่ใช่ท่าน เพราะอยู่ที่เราคิดอยู่ที่เราพิจารณาอย่างถูกต้องถ้าเราทำเราทำตามกำลังของเราอย่างถูกต้องเนี่ยเราจะมีเราจะมีอานิสงส์มากจะได้อานิสงส์มากจะมีอานิสงส์ต่อเรามากพูดอย่างนี้ก็ได้ก็ได้ จะน่าจะถูกต้องที่สุดกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติอย่างไรนะต่อสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้องนอนหลับเป็นเป็นสุขก็ต่อเมื่อเราเจริญเมตตาให้มากๆประการสุดท้ายก็คือธาตุกำเริบหิวเกินไปอิ่มเกินไปเหนื่อยเกินไปมันก็ฝันได้ธาตุกำเริบเจ็บป่วยไม่สบายก็ฝันได้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเอามาเป็นบรรทัดฐานของความเชื่อได้นะในหลักของพระพุทธศาสนาท่านทั้งหลายเพียงแต่เขาบอกไว้อย่างนี้จัดไว้อย่างนี้เราก็รู้จักอย่างนี้ว่าอ๋อมันมีอยู่แค่นั้นเองแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะแท้ที่จริงมันก็คือการนอนหลับหลับแล้วก็ฝันไปเห็นภาพนั้นภาพนี้อย่างนั้นเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นฝึกไว้ในใจของเราให้ท่านเจริญ นะเรียกว่า เจริญเมตตา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการเจริญเมตตาเพราะคืนนี้พูดถึงเรื่องความฝันนะพูดว่าความฝันสี่ก็แล้วกันเรียกว่าความฝันสี่พูดให้ฟังแล้วนะฮะว่าท่านควรจะเอามาเป็นสาระหรือไม่เอามาเป็นสาระดีนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์เป็นอย่างไรก็อย่างที่หนึ่งก็อาจจะมีเหตุนะมีความน่าเชื่อถือเป็นไปได้มากที่สุดอย่างที่สองก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือน้อยลงมาอย่างที่สามก็อาจจะพอๆกันกับอย่างที่สองส่วนอย่างที่สามนั้นน้อยที่สุดก็เพราะว่าเจ็บป่วยไม่สบายก็เกิดธาตุกำเริบก็ฝันได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้าง เป้าหมายให้กับชีวิตที่เราเรียกว่าความใฝ่ฝันดีที่สุดสร้างความใฝ่ฝันในชีวิตของเราไว้แล้วเราเดินไปตามทางนั้นแล้วก็ไปสู่ความใฝ่ฝันเพื่อนำความสำเร็จที่ดีงามมาสู่ชีวิตของเราจะดีกว่านะค่ำคืนนี้ฝากไว้อย่างนี้และวันพรุ่งนี้เป็นวันพระนะท่านอยู่ใกล้วัดไหนไม่ติดขัดไม่ติดขัดเรื่องอะไรนะไม่อยู่ในภาวะกักตัวไม่อยู่ในภาวะนะที่นะจะต้องนะล็อกดาวน์เนี่ยก็ไปวัดกันนะไปฟังธรรมไปตักทำบุญตักบาตรตอนเช้านะแล้วก็ฟังฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นวันธรรมสวนะกันนะก็เรียนเชิญเจริญพรไว้นะค่ำคืนนี้ฝากไว้เท่านี้ตอนนี้ไปเชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนาทำจิตท่านให้ผ่องใส หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆแม้รายการจะมาดึกสักหน่อย แต่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อยากจะส่งต่อฝากไปถึงท่านทั้งหลายเป็นของขวัญอันมีค่าสำหรับชีวิตอยู่ที่ท่านแล้วล่ะว่าท่านจะเปิดกล่องของขวัญนี้หรือไม่ ได้ปฏิบัติในชีวิตของท่านอย่างไรนะไม่ติดตามไม่ทันติดตามในรายการสดในขณะนี้ก็ติดตามทางเพจได้นะ Montrthat Yananboonsiri อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะที่ค่ำคืนนี้มาค่ำมาดึกนะเพราะว่าได้รับโอกาสเมตตาจากท่านอาจารย์พระครูปริยัติพุทธิวิเทศนะให้สนทนาธรรมในรายการนะสนธรรมะพาเพลินนะจากวัดพุทธปัญญานันทารามนครแวนคูเวอร์นะซึ่งได้สนทนากันไปก็เรียกว่า ก็เพลิดเพลินในธรรมแล้วก็ผู้ฟังก็คงได้ประโยชน์นะใช้เวลาไปกว่าหนึ่งชั่วโมงกว่านะก็เลย เลทมาซึ่งในความหมายของอาตมาแล้วถือว่าอยู่ในเวลาไม่ถือว่าเลทเรามีความสุขกับการได้ทำงานวันนี้ ตอนหกตอนห้าโมงนะห้าโมงเย็นคือที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานี่อาตมาไปออกรายการวิทยุชุมชนวรนคร หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะพูดในรายการธรรมะไปประมาณเกือบสองชั่วโมงนะก็พูดอยู่นะจนกระทั่งจบรายการแล้วก็รีบมา มาก็มาติดตั้งรายการมาติดตั้งอุปกรณ์เพื่อที่จะออกรายการกับท่านอาจารย์พระครูปริยัติตอนสองทุ่มนะวันนี้ก็เลยเว้นกิจนะสงฆ์นะฝากบอกกับลูกเณรกับพระว่าให้ท่านร่วมกันทำวัดสวดมนต์เย็นเจริญภาวนาไป นี่นะตอนนี้ลูกเณรพระเณรทั้งหลายพระในวัดท่านก็พักกันหมดละเหลือแต่เราเนี่ยยังไม่ได้พักยังทำหน้าที่ของเราอยู่แต่เรามีความสุขนะสามรายการรวดวันนี้ <laughs> ขอ ใช้พื้นที่ใช้เวลาให้อย่าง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 เต็มที่กับการได้ทำงานด้านเผยแผ่พุทธศาสนานี่เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราเชิญทุกท่านเจริญสมาธิภาวนา หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าโล่งโปร่งสบาย หายใจออกผ่อนคลาย ขอเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจค่ำคืนนี้ฝากให้ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการธรรมะเจริญใจได้ใหม่ในค่ำคืนต่อๆไปค่ำคืนนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร